สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะหวังว่าทุกคนคงสิสบายดีเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายรินมีอีหยังมาฝากมาตอนพี่น้องว่าเตียเอาแนวมายั่วๆน้ำลายค่ะ <laughs> ยายรินคืออยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวของคนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะสาวอีสานพลัดถิ่นค่ะเฮ็ดกินง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะลูกสาวก็มักต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวเทื่อนึงก็กินไปได้ 4-5 มื้อค่ะพี่น้องค่ะมีหยังก๋วยเตี๋ยวหมูก็สิมีตับสดมีเสี่ยงจี้เส้นมีก็มีเส้นเล็กเบอร์เล็กสุดค่ะผักก็สิมีนี่ล่ะค่ะผักข้างเคียงก็สิมีโหระพาพริกจี้ถั่วงอกกะหล่ำกะปิค่ะหอมหอมพี่น้องเลยค่ะเลิกงานมาเมื่อยๆก็สิได้กินสดร้อนๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวคนไกลบ้านค่ะพี่น้องมักจั่งใดก็เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้มีวินมอเตอร์ไซค์บ่ได้มีปากซอยคืออยู่กรุงเทพคืออยู่บ้านเฮาบ่ได้มีตลาดนัดคลองถมให้เฮาไปหาซื้อกินคืออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องค่ะอยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอาวิถีชีวิตของสาวไทยไกลบ้านทุกๆประเทศเพิ่นก็สิดำเนินชีวิตแบบนี้ล่ะค่ะยายรินกินหลาย <laughs> ต้มน้ำซุปก็เฮ็ดง่ายๆล่ะค่ะพี่น้องมักแนวใดรสชาติใดก็เฮ็ดกินเอา มาค่ะพี่น้องกินนำกันก๋วยเตี๋ยวของคนไกลบ้านค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมู ลวกตับลวกเสี่ยงจี้ ค่ะ ผักเคียงกะสิมีประมาณนี้ยายรินอยู่อุดรโดนยายรินก็เลยติดก๋วยเตี๋ยวทั้งอุดรขอนแก่นทั้งนครพนมทั้งสกลค่ะเพิ่นก็สิกินคล้ายๆกันแต่ทั้งชัยภูมิบ่มีนะคะค่ะบ้านเกิดอยู่ชัยภูมิค่ะเพิ่นบ่มีแบบนี้ ค่ะ พริกป่นที่ยายรินป่นเองน้ำส้มน้ำตาลค่ะมักเผ็ดมักแนวใดกะปรุงเอาตามที่ ใจมักเนาะค่ะเนาะค่ะมาพี่น้องกินนำยายรินค่ะค่ะมื้อนี้อันสิขอสวยหนักๆสักก่อนดอกเมื่อยแห้งค่ะค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเยี่ยมมาซองมาติดตามมาซับให้มากดไลค์กดวิวให้ยายรินเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆโชคดีมีไส้นะคะพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า